ถ้าทำไม มาเลยสองคนสามคนเนอะ ใครแกจอบปัวท่านมา
วันทุกวัน
เอาใส่ลงในภาชนะเลย ทิ้งไว้หนึ่งมุม
อะไรผม เกลือนะครับ
เอาผงคาร์บอนใส่
เต็มเลยเหรอครับ
ครับเทใส่หมดเลย เดี๋ยวออก YouTube ด้วย
กลัวจะไม่ออกเนี่ยครับ
ออกเธอไปเปิดดูนะเอาคนให้เข้ากันนะคะ
ยอดวิวคนดู2 คน
แล้วก็ส่วนที่สองนะคะส่วนที่สองน้ำ เกลือที่เหลือนะคะใส่ภาชนะที่สองค่ะ นะคะแล้วก็เท N70 ลงนะคะ
อันนี้ครับ
จ้า
นี่ตอมพูดครับบอกแล้ว
มันเล่นเนี่ย
ว่าพูดแล้ววันนี้ตอมพูด
คนให้ทั่วนะคะคนให้ทั่ว
ใครเป็นคนมัดไม่อยากรู้เลย
ตามัดไม่แน่นมัน สปาทานคาร์บอน ทานคาร์บอนตัวนี้นะคะประโยชน์ก็คือล้างสารพิษในร่างกายของเรานะคะ ไม่ได้พามา เทหมดเลยค่ะเทลงใส่หมดเลยแล้วคนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน
อันนี้ก็ด้วยครับ
ครับ
รวมปะ ไม่มี
คนละตั้งกันนี่ อะไรนะไปเลยไปเลยเธอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเหรอ คนให้เข้า ถ้าพอถั่วเสร็จแล้วนะคะเปลี่ยนเป็นสีข้าวคนแล้วเราก็ใส่ เกสลีนลงไปต่อเดี๋ยว ใส่เกสลีนลงไป นะคะใส่แกสลีนลงไปนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คนมันกวนน้ำยา โอ้ไม่ได้
ไม่เอาเอาสีข้าวเลย
รอนะรอส่วนสีซอง มือยืน ก็เทน้ำส้มนะคะที่เตรียมไว้นะคะลงนะคะ กวนให้เข้ากัน ประโยชน์คนแก่ที่ไปข้าวสวนนะคะถูกพดพื้นคันนะคะสามารถเอาตัวนี้ไปคัดได้นะคะมันจะให้คัน คนที่ถูกยาฉีดยาถูกคนนอนมันเนี่ยค่ะเอาตัวเนี้ยไปคัด ก็ดับน้ำทิ้งไว้ตั้ง5 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะคัดเบาๆนะอย่าทู่ไว้นัดเพราะว่าเกลือนี่มันบาดได้นะคะเพราะเราไม่เคยสัมผัสกับเกลือตัวนี้นะคะ
เหมือนในห้างเลยมี
เหมือนกันเลยค่ะแต่ว่านี่เปลี่ยนจากผงท่านแต่เราไม่ใช้ผงท่านเราใช้เป็นขมิ้นพงก็ได้นะคะขมิ้นพงส่วนใหญ่ที่นี่จะทำเป็นสปาขัดหน้า ส่วนท่านเป็นสปาขัดผิวนะคะมีสองแบบที่นี่ทั้งขัดหน้าทั้งขัดผิว เอาเท ส่วนผสมส่วนที่ซองนะคะใส่กระมังนะคะเอาติดเตรียมไว้เทใส่ลงเลยค่ะ เทให้หมดเลย อ้าวคลุกเคล้าออกให้หมดอ้าวอันนี้กวน คนให้ทั่ว เกิดเป็นคนคนให้ทั่ว ปากไม่ล้นก้นไม่รั่ว ชั่วไม่เอาเมาไม่มี นี่คือคน เกิดเป็นคนคนไม่ทั่วปากก็ล้นก้นก็รั่ว ชั่วก็เอา เมาไม่ดีอย่าให้มีแก่เรา
ก็รั่วอยู่แล้วครับ
ก็อย่าให้รั่วดิ ก็อย่าให้รั่ว เอาเสร็จแล้วยังเทใส่ภาชนะใหญ่เร็ว เทใส่ภาชนะใหญ่เร็วๆ กวาดให้เกลี้ยง ถ่านคาร์บอนกิโลละ400นน เป็นผงแล้วนะ ถุงละ20 บาท กิโลละ400มันแพงกว่าจะได้มามันทำยาก เอาถ้ามันฝืดเราก็เติมน้ำมะขามที่เตรียมเอาไว้อีกนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
นี่อะไรมึงขาวอะไรมึงดำหน่อย
คลุกเคล้าให้เข้ากันคนให้เป็นวงกลม
ทำไม โคนไปอย่างเก่งอยู่ อยู่ไม่น่าทาผิวเลยแต่มันสีดำ
สีดำแหละมันดี ดำดีสีไม่ตก
ขาวสกปรกคบไม่ได้
แล้วก็เติมพิมเสนลงไปนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วเติมพิมเสนเสร็จคนให้เข้ากัน ตามด้วยหัวน้ำหอม แล้วแต่เราชอบกลิ่นอะไรเราก็เติมกลิ่นนั้นนะคะนี่กลิ่นมาดาม
มาดาม
มาดามหอมชื่นใจ
ผมไม่ชอบน้ำหอม
หอมไหม
ก็กลิ่นไม่แรงดีอยู่
เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ เอาทดลองได้ ใครเป็นหนูทดลองบ้าง
เอามาผมขาได้ เอาเปล่า ล้างมือ
เป็นหนูทดลองได้ ระหว่างข้างที่ขัดกับข้างไม่ขัดมาเร็ว
ทางนี้ก่อน
มา
ทางนี้กว่าทางนี้กว่า ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ยเยอะ
อยากขัด แล้วไปล้างตรงไหน
ล้างที่ล้างมือ
ขัดตาไปตา เดี๋ยวพ่นไทยให้ไปล้าง ถ้าขัดแล้วแช่ตั้งไว้กี่นาทีอะคะ
ขัดแล้ววางไว้5 นาทีค่ะ ปล่อยไว้5 นาที ทิ้งไว้5 นาที
แล้วนอนหลับไปเลย
แสบไหมอะ
อาทิตย์หนึ่งขัดละ2 ครั้งหรือว่า3 ครั้งนะคะ ถ้ามีเวลา2 วันขัดละครั้ง
ขาวไหมอะ
มันไม่ขาวแต่มันจะใสขึ้น เนื้อจะใสขึ้นนะคะ เพราะคนเอเชียเราจะดำส่วนใหญ่ ถ้าเราขัดเนี่ย มันจะใสขึ้น เนื้อจะใสขึ้น เอาทิ้งไว้5 นาที
5 ทีนุ
จ้า
พอนาที
แล้วค่อยไปล้างออก ใครอยากจะขัดมาขัดเร็ว
หนูอยากขัดอะ นี่ไง
ให้ดูความ
ขนหลุดหมด
ฮะ
ขนหลุด
ให้ดูความแตกต่างระหว่างข้างที่ขัดและข้างที่ไม่ขัดเดี๋ยว ว่ามันเป็นยังไงแล้วค่อยมาขัดซ้ำอีกข้าง ทิ้งไว้5 นาที มันจะขับสารพิษที่มันตกค้างอยู่ที่ผิวหนังเรามันจะขับออกหมดเลย เช่นเรากินข้าวสารไปเราไม่รู้ว่ามันเป็นสารพิษใช่ไหม มียากันแมลงกันมอดเนี่ยข้าวสารที่เราไม่ได้ทำเองเราซื้อจากตลาดมันจะมีสารพิษหมดเลยปลาน้ำลึก ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ไม่เอาข้างนี้
ตัวร้อนจีเลยเธอ เอาปิ้นกันเธอ เอาตัวเดียวชื่อตัวจะไม่เหมือนกันเลยสองข้างข้างสีคัดกับข้างไม่คัดข้างสีคัด
มันข้าง คัดสีดำอาจารย์ข้างคัด
ไม่ตัวเดียวนี่ต้นไปล้างก่อนตัวไปล้างก่อนตัวเดียวพอล้างตึ้งตัวจะเปิดเมเมื่ออาจารย์ว่าไม่ตัวเดียว
สีธรรมดา
ใครบอกแล้วมาเองมาเลยมาถ้าล้างไม่ออกอันป่าเนียนอาจารย์ อยู่เขี้ยวเลยไม่ใช่ดำแล้ว ยิบ ปีกยิบ
ครับ
เต้าไม่เรียนเองไหม ทิ้งไว้5 นาทีใครอยากทดลองลุกขึ้น